เฮ้ย วันนี้ผมมาปรับลดราคาคันนี้ครับ ตามราคาหน้าปกเนี่ยลูกค้าก็เห็นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ ผมจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูคันนี้ คันนี้เป็น TFR นะครับ ผมจะถ่ายคันนี้ให้ทุกคนได้รับชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะถ่ายรายละเอียดลูกค้าบางท่านนะครับ อาจจะยังไม่ทันคันนี้นะครับ ตามคลิป EP ที่แล้วครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาถ่ายแล้วก็พิเศษสุดนะครับ ปรับลดราคารถส่วนลดไปให้นะครับ ยอมขายขาดทุนกันไปเลย เพราะว่าคันนี้ผมก็ได้เก็บงานแล้วเรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามช่อง 168 Channel กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวคันนี้เลยนะครับ TFR นะครับ ผมขายในราคาอยู่ที่ 89,000 บาทเท่านั้นครับ รถก็ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ ด้านหน้าด้านท้ายนะครับ ตัวรถทรงดีครับ เพราะว่าผมก็ได้ service ไปบ้างแล้วนะครับ ไม่บ้างแหละก็เยอะพอสมควร เพราะว่ารถเก่ามันต้อง service อยู่แล้วครับ ผมจะให้ดูนะครับ คันนี้ผมก็ได้ทำช่วงล่างชุดหน้านะครับ ให้แล้วในส่วนหนึ่งแล้วก็เครื่องดีนะครับ ซ่อมระบบแอร์ให้ใหม่ แอร์คันนี้เย็นมากนะครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนพวกชุดบูชปีกนกให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คันนี้เป็น TFR คันนี้ภายในสวยด้วยนะครับ วันนี้คลิปนี้เอาแบบง่ายๆนะครับ คันนี้ห้องเครื่องดีมากนะครับ ชุดสายพาน service ใหม่ ชุดคอมแอร์ service ใหม่ ชุดลูกรอกหน้าเครื่อง service ใหม่นะครับ แล้วก็ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้วนะครับ คันนี้เครื่องดีนะครับ เครื่องดีสตาร์ทง่าย ความร้อนปกตินะครับ นี่เพจหน้าก็ยังอยู่ครบหมดครับ สายพานใหม่แล้ว แบตเตอรี่ดีมากนะครับ แบตเตอรี่ดีมาก ก็ถือว่าโอเคเลยใช้ได้เลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2,500 ซีซีครับ เป็นเครื่องตัว TFR เนี่ยสุดยอดความประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว ก็คือตัว Isuzu TFR นี่แหละครับนะครับ ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้ครับ สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดครับ แล้วก็คันหน้าก็ยังสวยอยู่เนาะ นี่ดูข้างในเปลี่ยนไดเออร์มาใหม่ด้วยนี่ เปลี่ยนไดเออร์มาใหม่ด้วย รถพร้อมใช้ละ คันนี้อัตราเร่งก็ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในกันนะครับ ดูภายในคันนี้ครับ ภายในคันนี้ก็สวยสะอาดครับ เบาะเดิมนะครับ ทรงดี คอนโซลสวย แอร์เย็นนะครับ แล้วก็ ไมล์ความเร็วเนี่ยใช้ได้นะ ไมล์ความเร็วใช้ได้ครับ แล้วก็ เนี่ย service คันเกียร์มาแล้วด้วย แน่นเปี้ยเลย แน่นมาก ไม่มีช่องว่างเลยนะ หัวเกียร์นะครับ คันเกียร์เนี่ยไม่มีช่องว่างเลย นะครับ ภายในสวยครับ สวยมากนะครับ ภายในสะอาดนะครับ ก็ได้ทำความสะอาดไปเบื้องต้นค่อนข้างที่จะดีแล้วนะครับ ในราคารถหลักหมื่นนะครับ ขายขาดทุนกันไปเลยครับ 89,000 บาทเท่านั้นครับ 89,000 บาทเท่านั้นอ่ะ มาดูด้านหลังครับ มีกระบะแม็กไลเนอร์มาให้ด้วยนะครับ กระบะก็จะเป็นกระบะแม็กไลเนอร์ติดกับเจ้าของเดิมมานะครับ ฝาท้ายก็ยังเป็นฝาท้ายเดิมอยู่นะครับ เหมาะสำหรับรถเข้าไร่เข้าสวนราคาหลักหมื่นคันนี้ 89,000 บาทเอาไปเลยนะครับ ดูจากเม็ดอาร์คทรงกระบะสวยอยู่นะครับ คันนี้ขายตามสภาพครับ 89,000 บาทเอาไปเลย รถนี่พร้อมใช้แล้วก็พร้อมลุย ดีกว่าเราไปซื้อรถใหม่ แล้วก็มาบรรทุกของเนี่ย แล้วก็เข้าไร่เข้าสวนเสียดายรถใหม่ครับ รถเก่าตอบโจทย์ดีที่สุดครับนะครับ อ่ะ TFR คันนี้ 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ เป็นฝาท้ายเดิมนะครับ เดี๋ยวเคาะดูตัวรถนะครับ ตัวถังรถก็บางนะครับ ตัวถังรถบาง นี่ครับ ประตูนะครับ ประตูปิดนุ่มนะครับนี่ ประตูคุณภาพประตูเนี่ยปิดนุ่มครับ เส้นสายก็ค่อนข้างจะคงเดิมอยู่นะครับ นี่ ยังสวยมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Space Cab SL นะครับ ตัว SL TFR นะครับ สีเนี่ยค่อนข้างที่จะประมาณ 80% สวยกว่า Mighty X ที่ผมลงขายไปอะนะครับ สีสวยกว่ามากเลยนะครับ นี่ แก้มสวยครับ แก้มบาง ฝากระโปรงดีนะครับ เส้นสายลวดลายเนี่ย เส้นสายก็ยังสวยอยู่นะครับ ล้อก็จะเป็นล้อแม็กของ Isuzu Dragon Eye นะครับ น่าจะเป็น Dragon Eye ตัวแรก ล้อชุดนี้นะครับ ยางก็สวยอยู่ครับ ยางก็ดอกหนาๆเลย เดี๋ยวพี่เอกถ่ายยางให้ดูนะครับ ยางสวยมากนะครับ ยางดอกหนาๆเลยนะครับ ยางก็พร้อมใช้นะครับ รถพร้อมลุยครับ รถพร้อมลุยนะครับ ด้านหน้าทรงดีครับ แล้วก็มาดูฝั่งขวานะครับ ประตูฝั่งขวานะครับ มีตำหนิบ้างครับรถ แต่ว่ารถราคาหลักหมื่นเท่านั้นนะครับ เส้นสายก็ยังสวยอยู่นะครับ ทรงดีนะครับ ทรงดี เนี่ยครับ ทรงดี ประตูปิดนุ่มครับ ประตูปิดนุ่ม นี่ครับ ประตูปิดนุ่มนวลมากนะครับ แล้วก็แผงประตูก็ยังสวยอยู่นะครับ อันนี้ผมรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ แผงประตูสวยมากนะครับ ก็สวยๆกันไปเลยนะครับ แล้วก็ฟิล์มติดใหม่แล้วรอบคันนะครับ ตีฟิล์มเนี่ยติดใหม่เลยนะครับ รอบคัน แอร์ก็ service แล้ว เติมน้ำมันคอมแอร์ใหม่ เติมน้ำยาแอร์ใหม่นะครับ ยางก็พอใช้ได้ครับ ดอกหนาทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ นี่ ก็ถือว่าสวยนะครับ ฝั่งนี้บางครับ ฝั่งนี้รถบางนะครับ รถก็ค่อนข้างที่จะบางมากนะครับนี่ แล้วก็มีตำหนิบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ตามสีตามรูปนะครับ 89,000 บาทเท่านั้นเอาไปเลยครับ ต้อนรับหน้าฝนก็คือช่วงนี้เข้าพรรษานะครับ ช่วงนี้เข้าพรรษาก็คือเดี๋ยวจะจัดส่วนลดให้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องต่อราคากันเลยจัดส่วนลดไปกันเลยนะครับ 89,000 บาทเท่านั้น ราคานี้ผมบอกว่าเลยคุ้มนะครับ คุ้มมากสำหรับรถที่เอาไว้เข้าไร่เข้าสวนนะครับ เอาไว้บรรทุกของโดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องที่ว่าจะต้องซื้อรถใหม่ไปบรรทุกของให้มันเสียดายของนะครับ คันนี้เลยตอบโจทย์ครับ หายากแล้วนะ รถหายากมากนะครับ ISUZU TFR นะครับ ภาษีก็อยู่ที่ 2,565 ขับไกลได้สบายครับ เรื่องความร้อนหายห่วง เครื่องยนต์หายห่วงครับ แบตเตอรี่ดี แล้วก็ คันนี้ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ 89,000 บาทเท่านั้นครับ คันนี้พร้อมใช้ครับ ตอบโจทย์แน่นอนครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง 168 Channel วันนี้คลิปนี้เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ เอาง่ายๆ ถ่ายง่าย ๆนะครับ แล้วก็มาลดราคากันไปเลยนะครับ ไม่ต้องได้ต่อกันเลยนะครับ 89,000 บาทเท่านั้น รถกระบะราคาหลักหมื่นหายากนะครับ ที่สภาพสวยๆแบบนี้ แล้วผมก็ service ไปเยอะมากเหมือนกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมาตลอดครับ สวัสดีครับ